สวัสดีครับ วันนี้พบกับ การ์ดมาสค์ไรเดอร์ยุคโชวะ ของแถมจากขนมโอเดงย่ากันนะครับ ในก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะที่แถมจากขนมโคโคริใช่ไหม มันมาไปครึ่งเดียวครับ จริงๆไม่เรียกว่าครึ่งเดียวก็ไม่ถูก เรียกว่าแค่ประมาณสัก สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง หลังจากนั้นมาพักหนึ่งก็ออกมาครับผม ในส่วนของ การ์ดแถมเนาะจากโอเดงย่าและคราวนี้นะ ซึ่งตัวนี้จะมีทั้งหมด สองร้อยสี่ แบบครับ เอส เอส อาร์ สอง แบบ ปั๊มทอง เอส อาร์ ยี่สิบ ที อาร์ ยี่สิบ ก็คือแบบเดียวกันเนื้อ อาร์ เดียวกัน แต่คนละรูปแบบ พิเศษ อาร์ อาร์ กับ อาร์ อีก สี่สิบสาม แล้วก็ เอ็น อีก เจ็ดสิบหก พูดง่ายๆคือถ้าเราจะสะสมให้ครบนะก็ บวกไปครับ ถ้าจะเอาแบบไม่ซ้ำก็คือ เจ็ดสิบหก บวก สี่สิบสาม บวก ยี่สิบ บวก สอง นั่นเอง แต่ผมคงจะไม่เก็บ สอง ใบบนแน่นอน คงจะเก็บแค่ เอส อาร์ อาร์ แล้วก็ เอ็น นะครับ ไอ้ ที อาร์ ที อาร์ ที อาร์ อาร์ แล้วก็ เอ็น นั่นเอง มา เรามาดูกันดีกว่าว่า ผมจะได้อะไร อันนี้ผมไปฟาร์มหามานะ คือหายากมากครับ ตามสไตล์ โอเดงย่าเนอะ คือมันแบบมีคนแบบฟาร์มของเยอะมากนะเราจะพยายามจะ ตามหาแล้วเราจะดูว่าเราได้การ์ดอะไรครับ อ่ะ มาแกะกันดีกว่า ก็ผมพยายามจะแกะโดยรักษา อ่ากะไอตัวซองไว้ด้วยนะ หลังการ์ดสีแดงครับ โอเค ดูดิได้การ์ดอะไรกัน จะมีโอกาสได้ rare ไหม เพราะมันมันใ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 นแพ็คอะมันไม่ได้เลยอะ N แน่เลย ฟึบ นี่ N ครับ ก็จะเป็น แท็กเกิลนะครับผมเบอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กับ สามสิบสอง นะ General Shadow เป็น N นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันแบบรวดเร็วเลยดีกว่านะครับ แกะตรงไหน แกะตรงนี้ใช่ไหม อ่า ไม่ออก ผมไม่รู้ว่าฝั่งไหนมันจะออกง่ายกว่ากัน คือเราเราพยายามจะเก็บซองไว้ด้วยไง ก็เลยแบบอาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะ นี่อ้าวขาดซะแล้ว อันนี้เสียเลยช่างมัน ดีที่เป็นภาพเดียวกันซ้ำนะ อุ๊ย อันนี้ได้แรด้วย ได้เลเซอร์ปะ ฮึบ ไม่ใช่ครับ แต่อาร์ตสวยฮะ นี่ จอมพลปีศาจนะครับ กับ โลโบไรเดอร์ปะทะ ชาโดว์มูนนั่นเอง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะ อ่า ต่อไปครับ เราจะเก็บซองต้องแกะดีๆ นี่มันต้อง อ่า นี่แกะง่าย ฮึบ โอกาสจะได้แรยาก เพราะเขาอาจจะคัดการ์ดไปแล้วก็ได้นะ เพราะว่าผมอะไปซื้อแบบที่ อ่า มันไม่ได้เป็นเต็มแพ็คเนาะ นี่ โอ้ การ์ดสวยครับใบนี้ ใบนี้ แซด โอ กับ J ครับ แล้วก็ ปีศาจปลาหมึกนั่นเอง หกสิบเจ็ด แปลว่าซีรีส์เนี้ย N ส่วนใหญ่จะเป็น monster จะเป็นพวกสัตว์ประหลาดแล้ว ผมว่าไม่มี rare มาที่ผมหรอก เพราะว่า rare มันนะเอ้ยมันเหมือนได้ได้เห็นแวบๆนะ คือบางทีเราเห็นรู้สึกว่าสะท้อนในนี้มันเป็นวิบวับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ไง คิดไปเองหรือเปล่านะอ๋อเลเซอร์จริงแฮะอู้ นี่ อันนี้คือ เอส อาร์ ใช่ไหม นะฮะลายเลเซอร์ครับผมเบอร์สิบหกครับ สวยงามมากครับ แล้วก็ได้ร้อยเจ็ดมาตัวนี้นะครับ โอเคนะอันนี้ผมเก็บซองไว้นะ ได้ซองสามแบบกับของเก่าอีกสี่ก็เป็นเจ็ดแล้ว แล้วก็แบบสุดท้ายคืออันนี้ ปกรวมไรเดอร์นั่นเอง มา จะได้ไหม หรือจะเกลือแต่กี้ไม่ถือว่าไม่ได้ได้เลเซอร์อันหนึ่งก็ถือว่าโชคดีแล้ว ไม่เกลือนะครับ อันนี้ไม่สะท้อนแสงฮะ ผมว่าอันนี้ก็ น่าจะเอ็นหมด ฟึบเห็นไหม อ้าวซ้ำด้วย โอ้โห ขนาดนี้ยังซ้ำอีก การนี้เลเซอร์ครับ โอเค ฮึบ อันนี้รู้สึกว่าจะมีความวิบวับอยู่เล็กๆ น่าจะได้เลเซอร์นะอันเนี้ย ไม่ใช่ครับ ได้อะไรเนี่ย เดลซ่าอาร์มี่อ๋อ ขนพลเดลเซอร์นะครับ แล้วก็ ด็อกเตอร์จีนะครับ ก็โดยรวมๆไม่ค่อยซ้ำนะ แต่ว่าก็ เกลือไม่เกลือนะว่าอีกที ฮึบหุ้ยอันนี้เลเซอร์ เนี่ยเลเซอร์เลเซอร์ เขียนว่า Masked Rider โชวะนะครับ ไม่รู้อะไร นี่ อันนี้เป็นใบพิเศษนะ special ครับ คือมันมี art แบบนี้มาแล้วล่ะ แต่เป็น special อันนี้เป็น rare นะ ดูจากเลเซอร์ได้ครับ ร้อยหกสิบห้า นั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็เป็น คาบสตองเกอร์กับแท็กเกิลอันนี้อันนี้ก็เป็น art special ที่สวยอันหนึ่ง สุดท้ายครับ อันนี้เลเซอร์เหมือนกันเหรอ ไม่อะไม่เห็นรู้สึกเลเซอร์เลย อ้าวซ้ำแล้วก็ <laughs> ได้คู่กันพอดีเลย Bio Rider กับ Shadow Moon นะครับ ร้อยแปดสิบห้า โอเค ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ขอ run การ์ดแป๊บหนึ่งนะ ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยแปดสิบห้า ร้อยหกสิบห้า นี่ซ้ำ ร้อยเจ็ดสิบหกมันเลขมัน run ใกล้ๆกันเลยฮะ เจ็ดสิบ แปลว่าชุดแรกๆเป็น monster ล้วนๆเลยครับ เป็นพวกสัตว์ประหลาดเยอะเลย พวก normal นะแล้วยกเว้น rare ตัวนี้ หกสิบเจ็ด ร้อยแปดสิบหก สามสิบห้า สามสิบห้า ร้อยแปดสิบสี่ ซ้ำ สามสิบสอง แล้วก็ร้อยเจ็ดสิบสามครับ โอเค น่าจะไล่ตาม story ไป อันนี้ผมไม่แน่ใจมัน error misprint หรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกมันเบลอร์เนี่ย ฮะมันเบลอร์ แต่มองเงี้ยไม่เบลอร์ครับ แต่มองเงี้ยมันเบลอร์ หรือเขาเอาจงใจไม่แน่ใจนะ ก็ สรุปก็คือผมซื้อมาแปดห่อนะครับ ซ้ำสองใบแล้วก็ได้ตัวของ R กับ เอส อาร์ อย่างละหนึ่งใบก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ นี่ถือว่างานดีมากนะครับ ก็ คงต้องตามหาจนครบแหละ แต่ว่าผมคงไม่ได้เปิดซองหาเอง เพราะว่ามัน ค่อนข้างหายากนิดหนึ่งหาซื้อยากนะ ไม่ใช่แบบว่าเปิดการ์ดยากนะ หาซื้อยากนิดหนึ่ง ดังนั้นเราจะทำการรอคอยนะครับ รอคอย ในส่วนของ คนที่เอามาแพ็คขายนะ เขาคงจะมีคนแบบสายฟาร์มแล้วก็รวบรวมมาแพ็คขายให้เราเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวเราก็คงรอซื้อจากเขาแหละนะ เพราะว่ามันเร็วกว่าสุดแล้ว พลังขึ้นเงินตาช่วยคุณได้เสมอนะ ตอนนี้ก็ได้สองใบเท่ๆมานะครับ ประมาณนี้ สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ